มาพบกันในคลิปแนวทางเยอรมันนะครับ ประจำค่ำคืนวันพุธที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ สำหรับเยอรมันเป็นหุ้นเดียวที่เจาะมา สอง วันติดนะครับ วันจันทร์เจาะ สาม สี่ เมื่อวานเจาะ ห้า หก แล้วก็แตก สาม ตัวนะครับ ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หก ห้า นะครับ ก็หลังจากแตกไปแล้วเบาๆหน่อยแล้วกันครับ สำหรับเยอรมันวันนี้เปิดฮานาก้ามากนะครับ เปิดที่ตองครับ สี่ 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 แปด แปด ครับ สี่ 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 แปด แปด เปิดเบิ้ลบนล่างครับ เปิดเบิ้ลบนล่าง ก็เขาเปิดเขาปิดพี่น้องมาสองวันแล้วผมว่าโอกาสปิดพี่น้องเป็นไปได้ครับ แต่สำหรับขารูดขาวิ่งจัดสี่ครับ เพราะว่าที่ดูจากตัวเปิดมาเนี่ย สี่น่าจะยังอยู่ครับ สำหรับขารูดขาวิ่งจัดสี่ครับ วิ่งวนรูดล่างสี่นะครับ สามคู่ที่ผมเล็งไว้ก็จะมียังไงถ้ามีโฆษณารบกวนจะกดข้ามครับ ดูให้ผมด้วย สาม สี่ เจ็ด แปด สาม สี่ เจ็ด แปด ห้า สี่ เก้า แปด แปด สี่ เก้า สี่ ครับ แปด สี่ แล้วก็เก้า สี่ นะครับผม ร้อยเก้าครับ ร้อยเก้านะครับ แล้วก็เก้าเก้าไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เก้าเก้าไว้ด้วย หกหางครึ่งครับ สามตัวครับ ตองเก้าครับ เก้าเก้าสี่ เก้าสี่สี่ เก้าแปดสี่ เก้าห้าสี่ เก้าสามสี่ เก้าเจ็ดแปด เก้าเก้าแปด เก้าแปดแปด คือเล่นให้ครับ ให้ครบทั้งสามกลับหรือหกกลับครับ กรณีอยากแตกตรงเนาะ ก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับเยอรมันครับ เดี๋ยวเจอกันอีกที ดาวโจนส์ครับผม สวัสดีครับ